อนุญาตค่ะผอค่ะ ตอนนี้มีคนคลุ้มคลั่งถือมีดเข้ามาในโรงเรียนค่ะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวค่ะ
เดี๋ยวผมจะแจ้งกำนันแล้วก็แจ้งตำรวจเพื่อที่จะมาช่วยดูแลความปลอดภัยตอนนี้ก็ ให้คุณครูประจำชั้นเก็บเด็กนักเรียนเข้าห้องเรียนเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับ ท่านกำนันครับ ช่วงนี้มีเหตุด่วนนะครับมีคนร้าย มีอาวุธนะครับถือมีดมาจะทำร้ายเด็กและก็ครูในโรงเรียน ขอให้ท่านเข้าเจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุด่วนนะครับและผมจะแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเดี๋ยวนี้นะครับผม ด่วนๆด้วยครับ
นักเรียนคะนักเรียนคะนักเรียนหลบไปไป ลบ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  ลบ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 นั่งลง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  นั่งลงค่ะนั่งลง
หยุด หยุดเลยนี่ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณโดนจับกุมแล้วยกมือขึ้น หยุด มาอาวุธลง
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมานับกันว่าตอนนี้พวกเราอยู่กันครบทุกคนหรือเปล่าอ่ะนับจำนวนช่วยกันค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบครับ
เรามาทบทวนกันอีกรอบนึงว่า เมื่อกี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 1 ก็คือเมื่อมีสัญญาณออดดังขึ้นยาว1ครั้ง วิธีที่ 1 คืออะไรคะ วิธีที่ 2 คือ หลบใต้โต๊ะวิธีที่ 3 คือ อย่าส่งเสียงดังนะคะ นี่คือวิธีการเบื้องต้นที่เราจะอยู่ในที่ปลอดภัยอย่างในห้องของเรานะคะ